เพจผู้ใหญ่บ้านกำลังเพิ่งรายได้พยายามได้มานานแล้วมันเป็นอย่างบุนี่ ทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวเด้อขอใส่ขากล้องก่อน เมนูมาจากโมงนี่
เราก็เล่าออกมา
ตอนนี้พี่นกมาถึงแล้วนะครับกับพี่เดียนชัยมาถึงแล้วพี่น้องพี่เดียนชัยมาแต่เที่ยงอยู่ว่าเกา
ก็จะว่าเปลี่ยนอีหยังในได้สูงไหมหลายให้
เพจปลอมบ่
โอ้ยจะว่าคือได้ใส่เสียสีอะไรนี่
เสียสีอะไรวะ 2.2 น่ะคุณโลคุณตามมาสอง
สีดำไหม แอนโบโบ
กดมองปุ่มเพจเพื่อนฟินแลนด์ดอเดการัน
เพจปลอมไลน์ให้
ไลน์ เพจปลอมคุณจะเห็นเว็บ
เอาหรอ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอเด็กกรัน
ใช่มันจะมีติ๊กถูกไหม
แต่เพจปลอม3 ล้านมาดู
3 ล้าน
รอไม่ เพจจริง2 ล้านเพจปลอม3 ล้าน
นี่หอยเพจปลอมจริง
เยอะมาก
เยอะมาก
2 ล้าน 2แล้วนี่
ใช่จ้า
แบ่งมาจะหาแสนนะเพียงบี
<laughs> ทุกคนสวัสดีนะครับตอนนี้ กำลังแต่งหน้าพี่น้องว่าจะขึ้นไลฟ์ขายบัตรตอนช่วง1 ทุ่มแต่ว่าเนื่องด้วยการแสดงเรามันหลายอย่างพี่น้อง ซ้อมเพิ่งเสร็จประมาณ2 ทุ่มนะครับขึ้นไลฟ์สด ประมาณ2 ทุ่มขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง
ลูกก็จะเป็นที่ดีจังหวะ
เคล็ดลับหัวหน้านกก่อนแต่งหน้าเขาจะมาร์กหน้าก่อนนะครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ เอาลูกเต้นหญิงไปพูดเลยสุขสันต์วันแม่นะคะ
<laughs>
ลูกไปที่นี่จอบหลอกเลย
เขากับไปแต่งหญิงสวยขึ้นมาก่อนเนาะ
เออ
ก็อยากแต่งหญิงละมุนอยู่
เอานี่ดิดิวมา ดิวมานี่ดิ
อยากแต่งละมุนเหมือนนกพงศกรจุง
อยากจะอะไรเนี่ยไปอยากแต่ง
เอานี่เด็กสิเจนแต่งคู่ไปเฮ้า <laughs>
เมื่อเอ็นเซนเห็นนอบี โอ้ยว่าสิออกกูเปิดมาเป็นท่านหมดละ
ทาน2 ทุ่มปุ่น
เดี๋ยว
อีก15 นาที หน้าคุณไม่ได้แต่งยากขนาดนั้นหรอก
อุ้ย
อุ้ย
ช่าง
บี
เขาบายบ่อยแล้ว
บี ยากอยู่นะลูก
ช่องจานอยู่เรื่องเอาดีๆนะ
ยากอยู่หรอแม่
ยากอยู่นะ
ปะเพิ่นมาแต่ง5 นาทีก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวสุไรสถาสั้น
ผู้ไหนวะ
ก็นั่งอะไรว่าเอง
อยากออกน้ำหน้าเราสูง
ปรึกษาฉันจังหน่อยแม่พี่
ได้อยู่แป๊บเดียวช่างเขามืออาชีพ
ที่เปิดวงมือใดนี่โตเกียว
8 ตุลาคม
ไม่สูไอ้ของ
สุดท้าย เพื่อนเลย
อันว่างกันใกล้ๆกันกับห้องหาเนี่ย
ไปเสีย
ยังอายุซื่อๆเลยครับ
ป๊าด
ไปเบิร์ดนั่นแหละว่าจะมีเรา
อันนี้เสื้ออยู่ นกต้องการเป็นศิลปินที่น่ากลัวมาก เวลาไปหลังเวทีนี่ไปแล้วปุ๊บไม่ได้ออกมาง่าย
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้นอก
ไม่รู้เจออะไรบ้าง
ก็ไม่ได้นอกจากอากาศก็เธอได้หรอ
เสื้ออันนี้ย่อมอยู่ หายไปนานเพราะไปดูรายการบ้านสถานการณ์บ้านเมืองอ๋อบ้านเมืองตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาดูสถานการณ์โตเกียวด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม หิวข้าวแล้วนะครับ
ป้อนกันเพื่อน
เป็นไฮกับบันเมืองมาดู
หนักแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราจะมา วันนี้มันจริงนะทุกคนมันจริงแล้ว
ทางโตเกียวต้องการอะไรนะ กับข้าว
ต้องการลงทานโตเกียวมิวสิกต้องการลงทานแล้วเพราะว่า
ต้องการที่พักพิงแล้วเป้าแล้วเลิศ
ข้าวสาร ใคร น้องเป่าเนาะ บุ้ย
เออ
นางร้ายในตำนาน
ใช่มันง่ายกับสัตว์
เอ๊ะ
ว่าตำนานในตำนานเพิ่นเป็นนางเอกเดี๋ยวเพิ่นมาเป็นนาง
เอาตี
พอแม่ลงทันตอนที่
เอก
คือได้เป็นนางเอก
แม่เข้า
เอา
ตั้งเถื่อแต่ว่าบุคลิกตัวจริงมัน
เราหลอกเนี่ย
เอามายังไงกับ
แซ่บ
ระเบียบ
เดี๋ยวดู
ตัวนั้นตัวนี้เอาเป็นว่าคือคน
อัน
พี่ดิวธีรพัฒน์
เรื่องเหตุผมเป็นยังก่อน
เอาพี่เดียนไปเลยเดียนไปเลย
แนวมวนผมเป็นยังก่อน
มันบ่เบื่ออย่าง
นี่นะครับหน้าสดยังไงก็ดูยังดูดีอยู่
เมียหมวก
สวัสดีครับ
สอนเนาะ
ฝากซื้อฝากเสียงให้ด้วยครับพูดนาน
เออมันเฮ็ดงามกับแม่กับพี่แก่
ฝากซื้อฝากเสียงกันเด้อ
17 นี้เอา
ก็เลยแต่งตัวงามกับมีหนวด
แฟนคลับพี่น้องโตเกียว
ให้ตังค์น้ำในเด้อให้เบิ้งในเด้อ
โอเค
อยากเบิ้งวิธีการตลาดเบิ้งขอดูเลยเอฟซีเขาเบิ้งขอแล้ว
เอาเดี๋ยวไปนี่
โอ้แต่
มาแล้ว
ไปว่าอยู่
อ่ะได้ไหม
นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
พี่ก็เลยเดี๋ยวมึงกระสวนครั้งนี้เนาะ
เป็นยัง
มันก็บ่ได้ว่าดีว่าหนามัน
ไปคือคนตายหงนี่นี่เหรอ
พี่ยาวันเราเป็นคนจริงจังอีนี่พี่จริงใจเรียว
เออเป็นคนเรียวๆนะเรียวๆเลย
คือเราเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ๆแม่
เออเออ
เราอย่าไป fake news
เออ
หน้าแดงแล้วไม่ได้อายได้ อายหน้าแดง
เอ้าคุณไม่เคยปกติหน้าก็สดอยู่แล้วนี่ไม่เห็นพี่แต่งหน้าเวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นรองพื้นไปแล้วประมาณนั้นอันนี้คือสดจริง
อ๋อจริงเหรอ
อันก็ต้องแบบว่าไล่เคียงหน้าผากหัวล้านก็จะได้กันจะสิไล่สินะแมนว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังพี่น้อง
บอดี้ แล้วมุมใหม่ๆของนกพงศกรบ้างอย่าเห็นแต่มุมดีๆหลาย
อย่าลืม
เฉพาะที่นี่
มันบ่เคยเห็นมุมดีๆอาจจะเทีย
เปลี่ยน
แมนอย่าลืมกดลิงก์ด้วยพี่น้องด้านล่าง
บ้านในปาก
มื้อนี้ว่าได้เอาลูกสาวมานำโอ้ย
ลูกสาวมาจนแปดเทียแล้วพร้อมหัวตะมา
นั่นล่ะมึงกับบ่ว่าเอาพอมานำเนี่ยกับบ่ว่าจะเทียเนาะ
มาอยู่แต่พรมาหวานเทีย พอมันเข้าแต่ไปอย่างบู
เท่านี้ก็ดีใจครับยุ่งน้องเอิญหา
ไม่หลังๆมาเห็นพี่แบบแต่งหญิงแต่งอะไรเราก็ไม่กล้าแต่งแล้วเพราะยอม เราแต่งหญิงมาช่วงหนึ่งนะ
ว่า
แต่เรามาเจอนกพงศกรแต่งหญิงขึ้นป๊าบรับแต่ไปนี่กูย่านวันนี้
ไม่ใช่ พี่เอกเธอบ่ได้ตั้งอกตั้งใจแต่งไปนั่นแหม่
เออ
ของอายมัน อีออละซ้อยมันต้องสวยแหม่
วันนี้อยากเห็นบอสนกแต่งหญิงไหมครับ
เออเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
บ่ได้เตรียมแค่สำอางมาอย่าว่าเปิดมาปานนั้น เดี๋ยวกลับมาแต่งกับบอสบิ๊กไหม บิ๊กไอ้นี่สุดเพียบบางไอ้โตดีครับสุผู้ยิ่งน่ะ
ก็นี่ไงสิเตียขอใส่หน่อย
ปันพูดกัน
ฉันชอบ
ปันพูดหน่อย
เพราะว่าสิให้บอสบิ๊กไปเด่นครูรุ่นนักอวดแม่พี่น้อง
จะไปนั่งรออยู่วันนี้
พี่น้องอยากเห็นบอสบิ๊กเป็นครูลูกหรือนักอวด ถ้าบอสบิ๊กเป็นอันครูลูกผมจะเป็นนักอวด
เออ
หนูเป็นนักมวยซาจาปีเอ้ยหนูเป็นรู้เป็นคือ จะอาย
ที่ให้ลงมาเนาะสิมาหัวควรตะกัน เอาเนี่ย
โอ้ พนักงานเล่นฉัน
กำลังได้พี่น้องคุณเริ่มเข้า
เออ
ลูกเฝ้า
ลูกเฝ้า
อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับบ้านโตเกียวสวัสดีแฟนคลับน้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มนะครับ แม่มาถูก EP ดีนะ
อืม
รักแม่ รักแม่เป้า
อืม
ครับขอบคุณแทนแม่เป้าด้วยนะครับ บอสนกน่ารักเสมอขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม เรากำลังเฝ้าผู้ใหญ่บ้านก็สิไปออกอะไรคุมเปิดผมก็สิออกน้ำนองอยู่พี่น้องที่ไอ้สร้าง
น้ำกดแล้วเจ้า
ได้น้ำกดออกไป โดนเทียที่พี่น้องสิเดมาพอกัน ปกติพอกันแต่น้ำหนาหานมารับ
เจอล่าสุดที่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นไง
ใช่ก็ได้เจอกันดึกๆด้วยเพราะว่าน้อง
ที่ฉันวิ่งหนีไป <laughs> ฉันเรียนดีกับบานซื้อมาทุกอย่าง
ได้พอกันก็ได้พอกันตั้งแต่ดึกๆเพิ่นเฮ็ดธุระธุรังเพิ่นแล้วมือนึงจะอีหยังแน่เนาะครับ ได้พอกันทีละตีห้าตีสี่ไปพุ่นอยากเห็นลูกนกกับลูกบิ๊กแต่งหญิงคู่กัน
เจอแน่
เดี๋ยวสั่งนมมา
สร้างไอ้
เริ่มอยาก
บอก
สั่งนม
สร้างไอ้น้ำเนื้อเบีย
มีคอมเมนต์หรือเปล่า
มีอยู่ด้วย
มี
ไม่ได้บอกเองนี่นี่
เออมี
ไง
แล้วก็เปิดคลิปไปจะเอาดูเยอะด้วย
เฮ็ดถึงบ่บิ๊ก
ฮะ
เฮ็ดถึงบ่
คืออะไร แม่ไปของจอไปเสื้อโรยเสื้อนั่นน่ะ
สวัสดีครับแม่เป้ามาแล้วครับนี่เด็กมาแล้วมาแล้วเอาเล่นเป็นยังคือเด็กแต่งทั้งสี่
เล่นเป็นยักษ์
เอาคือไอ้คนผู้งามๆมาเล่นเป็นยักษ์มาบิ๊กเอ้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนจักเทีย
พี่
อะไรมานี่
คนเดียวคนเดียว
นี่จะได้เล่นเป็นสัตว์เป็นอย่าง ตัวเขาดิ มาแรกแม่มาอะไรแม่ระดับนางเอกต้องบ้าเป็นนางเอกนางหยังไปตัวมาเนี่ยพ่อมาเลยเป็น
ไล่ก้อนเป็นยังบันไล่ก้อนเป็นยัง
เลยก้อนเป็นจระเข้
อีลิติ
ก้อนอันนั้นเป็นนก
เออ
นกขี่ขาว ว่าเป็นหงส์เลยแต่ว่า
มองตา
เป็น ชื่อว่าหงส์
เออ
ตัวนี้แต่ว่าขนเฮียว่าฉันเพิ่งดัง มันก็ว่าแม่นนกแม่นหงส์แล้วนกขี้ขาว
แม่นบ่
ข้าวกวนกับเห็ดผมงามว่าสันได้ใส่หัวแข
แม่นบ่ เอา
เป็นจระเข้ อันนี้เห็ดย่อยเลยนี่
เอาคือว่าไปเรียกตัวเดซัว
นี่เห็นไหมเห็ดย่อยยานถ้าบ่สวยได้ใส่หมวก
รอดมาโดดมาด้วย
บัดนี้
ความในใจไหม
หน้าก็ได้เป็นเฉะได้เป็นยักษ์อีกบัดนี้โอ้
เออ
บ้าแต่ละไรโอ้ยบ่ได้เป็นคนดีนะน้องจ้ะ ได้เป็นสัตว์ประหลาด แต่ว่าได้ยังบ่มึงเลย มาแต่ง
เขียนเรื่องอยู่แต่ในป่าดงพงไพ่เด้
เนี่ย ไม่ได้เป็นน้ำเขาดีเลย
หมดแล้วลูก
โอ้เก็บหัวเลย
ตอนนี้คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้วพี่
ยังไม่ได้ดูเลย ฟัง
เจ็บ
พี่น้องเขามาในกลุ่มนะครับตอนนี้พี่น้องเมืองไหลอยู่
ต้องใส่ไหมก็ได้ เต่าใส่อะไร
3,400 คนผู้ใดว่าตั้งเขาแน่นอ
ตั้งใจก่อนเราค่อยมาแม่
นี่
แม่เป้าน่ารักครับใช่ครับน่ารัก
ไปอันนี้ก่อนไหมจะได้ตาก หมวก
เจ็บหัวเว้ยว่าใส่ให้กู
เอาเรื่องก่อน
เคยเห็นงานน้ำกันตั้งแต่
เดี๋ยวหนู
ก็แจกต่าง
สมัยเป็นนางวีหกคนนี้พี่น้อง
เนาะ
กับแม่เป้ากับแอน
เขาเห็นอย่างอีกเขาแม่ก็คือได้ละครว่าแม่ติ
เดี๋ยวหนูเซ็ตผม
ม้วนม้วนตะกี้
แม่ก็คือได้ละครเจอละครสิแล้ว
แต่คุมเปิดแมวส้มอีกก่อน หนูรอดโดด
กูเปิดคุณจะบอก
เอา
ตำนานแม่นางอวดได้นี่
คุณเป็นยังคุณ
แม่เป้า
เออ
คุณร้าน
จะไปจานเดี๋ยวลงมาเบรกกลางเนี่ย
อีอ้ว
ได้อีกแล้วอะ
อีอ้วนนะ
มาอย่างนี้เก่าจัง
ของแม่ ไม่เกินคืนนี้ของแม่ร้านแตกแน่คลิปเนี้ย
กลับแล้วลูก แค่นั้นก็อีอ้วนนะ
แม่เราว่าอีอ้วดู
อีอ้วนนะ
อีวัว
นั่นเห็นปะ
เออ
โอ้โห
เออเห็นไหม
อาสละอะไรมึง อุ้ย
เออ
คือเก่าตอนนั้นอ้วนกับเสียงคือเก่าจ้อยกับเป็นเก่าคือเก่าเหรอเป็นตาย่านคือเก่า
ว่าเป็นตอนหนุ่มก็เคยอยากเราจากเทียได้ไหมเปล่า
เออ
ย่านน้องกระดก
เอา
ลูกพี่เล่เนาะ
สอดแกล้งกันตลอดตะกี้ มันจะยากเนาะ
ล้ำบอกซ่อมล้ำ
แมนสอบ
เออแม่เออ
มาอยู่นี่กับสวัสดแกง
ปี
เออ
เลือซุ่มเป็นบอลบอลเป็นแบดเป็นสิ่งคือกัน ผู้ใด
แมน
ผู้พ่อบอลใดกับพาแต่กูสอดแกง
ไม่ยังไงวางสิล่ะไม่ยังไงวาง เอาสูปิดว่องเหรอสูคือเตยล่าคู่มือแถวว่าสิ ตีหาหัวโมงกับบึ้มบัมบึ้มบัมอยู่เนาะมือใดก็ได้
เป็นแบบมันว่าบ่ได้
โอ้ปิดว่องปะใดแต่ยังมีเตยล่าอยู่เนาะแล้วว่ะ
อันนี้มาหันมาบ่ได้เลย แต่ว่ามาหาสอดแกงเลย
เออ
ทุกบอด
ทุกบอส
บอดบ่อยกับพวกบอดบ่อย
มันบ่
เป็นสอดแจงน้ำกันดิ
อืม จัง
ไปไล่น้ำมือนั่นก็สิคุ้มว่าอยู่สอดแจงไปดิเอาเป็นยังไงก็โดนดิซุ่มบอดบอยเป็นแฟนมันเป็นสิเบิดสิมันขาดมันหวยหาความรักแห้งกะติบ่มีหมู่คบเลยบ่สนอง
เออเนาะ
เออถ้ามีผู้ใดไปยามไปเยี่ยมอยากให้เขาอยู่นำดิ
เออ
อยากฟิวอยากเว้าพื้นคนให้เขาฟัง มันเป็นจังไดมันเป็นจังได มันบ่มีผู้เว้านำบ่ซุ่มบอดซุ่มแบดนี่มันยากเหมือนกันดอกกัน
เออ
เห็นหน้าแม่บ่ได้ว่าจะพื้นคน
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อย่ามาแต่ง
เอา
มาแต่ง
มันมีอะไร
บอกเป็นว่าเป็นอย่าง
เปล่า ตอนนี้น้องบิ๊กกำลังจะเสร็จแล้วครับโอ้กำลังรอครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องเอ้ยฮาลังมองไปไล่ฮ้อนฮ้อน มาไล่หนีจะได้จังสั้นเหรอเดี๋ยวนี้ไหม
เคยไหลจะได้แอร์เดี๋ยววันนี้ผมก็บอกมุกไหวจะได้แอร์สุดอีกที่นี้
ยังก่อน
เคยไหลจะได้แอร์ไงกับได้ยาม
เห็นปะ
บอกอะไรทั้งนอก
เอาอันมองอันมองตะเกียนเศร้าเฮดวนหรอบ่
ตัวละครเหรอ
ที่ว่าไปไลฟ์ที่มันเหมือนคล้ายๆ theater ไหม
อ๋อมันคิวมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่มันก็เลยได้ย้ายมานี่
อ๋อ
บางคิวไม่นู่นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันเขาจะกับพี่อินกับมาไล่สินะ
เออ
ใหญ่ที่ยังโบยิ่งมองอยู่นี่แหละที่ยังผีไม่สางเลยล่ะ มองแต่ของมันบ้านเหลียวให้
เอาบิ๊กคือว่าเฮ็ดอันเอาโลด
ก็ทำอยู่แต่ว่ามันยังไม่กำลังจะเริ่มทำนี่แหละมัน เรื่องหลังออฟฟิศเรื่องอย่างมันก็เลยหลายอย่างอยู่ ก็เลยเคลื่อนย้ายไปก่อน
บ้านจักเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
70%
มันเป็นพระราชวังสัว
อืมสวย
พอสู่บ้านคุณนกดอก
มันไม่กินเลยนี่มันไม่กินเลย
อย่ามาหาเบาเด้อ
กินอะไร
เป็นร้อยสายแค่ถึงอีกคนหรอ
ไปร้อยสางตั้งแต่นี้เขาก็ยังบอกกันอยู่แม่
โอ้ยมันความติดตามปานนั้นบ่ลอยแล้ว ว่ามันว่างเว้ย
พี่นก
พอลอยแล้วตอน
โอ้บ่ลอยลอยดอก
กระเบื้องแขกเมืองมูเมืองนองเนี่ยมีแต่ระดับใดยับไปเงี้ยก็สิได้ไปย่างลบขี่ม้าขี่ไก่อยู่ติ แม่บ่ใช่ไหม
ต้องแบบอย่างคุณนกไปไงคุณนกไปดื่มไปดิ้งไปรีแลกซ์ต้องแบบ
ปัดสมัยกูอยู่คือทุกข์คือยากแม่มใช่ปะ บัดเพิ่นรวยหรอกกูก็ไม่อยู่น้ำเพิ่นเลย บัดกูอยู่ว่าซั่นจมมาได้เบิ่งเงินกูนอน
อย่ามาหาว่าออกไรเด้อ
ซอยผมก็แม่ซอยผมก็แม่เป็นนี
เออ
ห้องน้ำ
อย่าเบาเด้อเบาขึ้นนี่ปากบ่ออกเด้อ
แอร์กับบ่ติดให้กูเด้กูฮ้อนปานใดก็ได้
เออ
น้ำกันนะกัน สะสมแจ้งจนว่ากูจนแหลเบิด
เจ้าของเหลี่ยตะเกาจองเหลี่ยตะเกาอีเสียหามาประมาณนั้น
บ่ไปน้ำบ่ได้ไปน้ำน้ำบ่
อาจารย์ส่ง
เอาเดี๋ยวนี้อ้านหมู่เขาอยู่
เอาเพื่อบอดโนดอันมีลงน้ำแอร์เนี่ย
อะไรก่อน
ศิลปินบ่ได้นอน
ศิลปินไม่ได้รู้จัก
ศิลปินเนาะ
ศิลปิน
มีได้ไปเที่ยวไปเงี้ยตั้งแต่เฮ็ดศัตรูไหม
ไปแล้วที่นึงเด้สมัยล่ะ ก็ไปเล่นจนอะไรตอนนั้นน่ะ
โอ้ได้ไปแล้ว
นี่มันดวง
ไปรับเชิญครั้งนึงแล้วเธียเตอร์ของคุณนกอ่ะ
นี่มันดวงกูบ่ดีไปก็ไปพวกโควิดจำโคตรโอ้
ก็ไปอย่างของพี่นกไงก็เลยกำลังจะทำตามตรงนั้นน่ะมันยังไม่เสร็จ
ทำอย่างนั้นเลย
ก็เลยไม่เสร็จกันตอนนั้นน่ะ
เวอร์มาก
ทำได้ครึ่งทาง เทปตะโค้งมัน
หันแม่มีบุญวาสนาอัน มีเงินมีทองหาได้อีกอยากเฮ็ดไว้อันไม่ยุบพอไว้อันนี้อยากเฮ็ดซ้อมเต้นไหม
ตะกี้กับตอนเรียนบ้าง
แม่ไม่ได้มาซ้อมเต้นหรือมีกระจก
เป็นมีเหรอนะ
เราคือเนาะ มีเงินมีคำแบบนั้น
เอากระบอกยี่ดีเนาะ
บอกหลวงหลวงมึง
ดาราแห่งอายุหลายตอนนี้เขาแห่งผมดกเนาะ หมอลำแห่งอายุหลายจะได้แห่งโอกอ๋อโอกอ๋อ มันใส่สเปรย์คนละรุ่นจิแม่
ดารามันใจหอ
ผู้อื่นนอนแต่ว่าผู้อื่นนอนเด้
แม่นบ่
แม่น
เออ
แต่ว่าอย่าโทษเราเด้อบ่เกี่ยวกับเรา
โอ้ยผู้อื่นเขากินบ่นี่
เออ
ถามแม่
ตะกี้เราเรียนเป็นเมียหลวงลงแม่แม่เป่าแม่
ว่า ทดสอบเสียงเพลงคาร์บอนนะครับ
อุ้ย หลอก
มีด้วยเหรอ
อุ้ยเหรอวะ
มี
เดี๋ยวก่อน
น้ำหมู ด็อกเตอร์ เก็บเสือให้นะครับ ด็อกเตอร์ครับ
มีโซ่คาร์บอน
เก็บใหญ่นะครับ
ฉันหลอก
เรามีโชคมาส่ง
เธอจะฉีกหน้าฉันไม่ไหนเดี๋ยวเธอ
ไม่ค่อยไว้ใจ
มึงแม่กับลูกไม่น่ากินลูก แนวกิน
อ่ะมาหันมาค่ะ
แน่กินอยู่นี่หมดแล้ว
พี่บ่าวขึ้นจอมอนิเตอร์เพลงข้างหนึ่งให้หน่อยสิ
เห็นเลือดเนาะมาบอกรายการมีขึ้นจอยังเห็นจำ
ได้กิน
อืมเลิศเนาะ
นั้นอะไรเออ
ครอบครัวมีนะคะ
พี่น้องครับ
วันนี้เออชอบอ่านเขาเรียกเขาไปจับอะไร
มีถ้าไปหาเจ้าของไหล
เอาแบบพี่เดียนแน่
ว่าจะเป็นเนาะอาม่าเจ้าของนี่แหละ
ทุกคนวันนี้จะพาไปคุยพี่เด่นชัยวงศ์สามารถ โอ้ย
ไม่เหนียวนะ
แหงมาแล้วแดงหนาปะนี่
ถ้าได้เฮ็ดหยังเลยบาดนี้
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่ครับ
ของแท้เนาะ
โอ้
เราว่ามึง
เอา
เจ้าของเขาเนาะ
นกเอ้ย
standby
ตายเพราะแต่งหนาอยู่เนาะ
standby อันหน้าสดไว้รอนะครับผม รอ สร้างเพิ่น เรียบร้อยนะครับ จังสิเพราะว่าผมขึ้นเด็กอยู่ <laughs> ขึ้นเด็กอยู่ขึ้นเด็กอยู่นะครับผม
เอ็ดเดอร์บีอยากเห็นน้ำอยู่
อะไร
ลงละครนี่แหละ
เดี๋ยวสิเป็นผู้ถือกล่องได้บัด
อีก 4-5 ปีเนาะ
เดี๋ยวผมจะถือกล่องยาง
ไอ้สงครามมาส่งมาเรื่องอะไรกันเนาะ
โอ้ยโดดแล้วถอดก็จะแล้วไปน้ำเขาได้สู่ ว่าจะว่าเห็นโลกละครสู่ได้บัด มันแม่นั่นหล่ะมันจะบดเสีย
พี่น้อง
เห็นใจแม่
สามารถทักทาย อย่างหลายเลยเนาะครับ
แม่ว่ายับแม่ไปไหว
โลกพิพิธภัณฑ์ให้แม่
กล่องเป็นอวยมาหา
ไว้ตังค์ไปฝากเขา
คนผู้หายครับ
จับคนอื่น
มาชมชุดแม่เป้าที่สะสวย
ที่เคยใส่มา
ที่เคยใส่ในตู้กระจก
ก็มีแล้วขายกินเบอร์
เพิ่นบ่ทันแล้วครับทั้งคุณ แต่งตัวท่านแล้ว
เขาเรียกผลไม้อร่อยมาก อุ้ยแกะไม่แกะแกะกินผลไม้
ครับ
เกมไปใส่นอแม็ก
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เย็นจนสั้น
ขอบคุณพี่น้อง FC โตเกียวเด้อนะครับผม พี่น้องเพิ่นก็ support ดีนะ
ลองจำมึงบ่ตอนนี้รักษา
มา
บ่ลองจำไม่มึงม่วนเลย
ลงเพจลงหยังพี่น้องเพิ่นก็ไปให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ
รอลองเพลง
แม่คนละมือ พันแม่ค่ะ
ล้นเก้าของไทยตอนเนี้ย
ก็มีกำลังใจตัวพี่น้องนะครับมีกำลังใจ
หมอลำเก่าเลยบ่ได้ลอง
ล้นเก้าของไทย
<laughs>
ว่าจะดีเปิดหัวขึ้นยามมึง
เดี๋ยวภาพ จักหน่อยพุ่นละประมาณเด็กๆนะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นไป ภาพฟอร์ดนะครับ แต่ว่ามาเบิงแต่หัวค่ำแล้วล่ะนะครับมาเบิงน้องๆซ้อมมาเบิงลูกๆซ้อม
ฟังไง
นะครับโอ้ดีใจครับ
ขอเดชะ
อบอุ่นแทนเพิ่นนะครับ
ใจบ่
อบอุ่นแทน
ฟาบาทตอนนี้
บอดบิ๊กนะครับเพิ่น มี ลูกๆมีน้องๆมีความสามารถหลายนะครับแต่ละคนก็โอ้นะครับ
ฟาบาทมหาเตโชเมืองเโบ บ่ยอมเจรจากับฝ่ายเฮา
แม่ๆก็น่ารักนะครับเพิ่นก็
อีกทั้ง ยังเชิญ
ก็ให้กำลังใจ
ท่านทูตจากหลายประเทศ
ลูกๆนะครับ
ไปดูหลักฐานปลอมที่มันใส่เสียมขุดหลุมเอาระเบิดลงน่ะ
ซื้อบัตรแบบ walk in ก็มี นะ <laughs> ครับ
ตามแนวชายแดน ฟาบาทสิว่าจังไหน จำได้ว่าดี
ฮะเอามาดู
แต่น้อยสิไปแต่งหน้าเด้อพี่น้อง
ฟาบาทมหาเตโชเมือง
ตอนนี้เฟื่องหน้าสดไปก่อน
เนี่ยโอ้ยเป็นบาบาเนี่ย
นะผมก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
เราอยู่เข้มบูเดียเข้มบูเดียว่าเข้มแบบ
เคโบเดียบ่
เข้มคือมาเข้มแบบมาเข้ม
เคโบเดีย
ฝากในเด้อพี่น้อง
ของมันพอดีสินะ
อ๋อ
ฝาก
เข้ม
ฟา
เป็น
โบเดีย
บาท
ใส่น้ำแน่นะครับ
มหาเตโช
นะครับ
เคโบเดีย เมืองเคโบ
อืม
เมืองเคโบเดีย เมี่ยงกอปี มันบ่ยอมเจรจากับไปเฮาเด้ป่าบา
เอาไปหา
อีกทั้งมันยังเชิญท่าน
บอดนกในบัดนี้
ขี้ทูตหลายต่างประเทศมาเบิ่งหลักฐานปลอมที่มันใส่เสียมขุดหลุมระเบิด
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งผู้รอๆเนี่ยดอก
ป่าบาทสิว่าจังไหน
มันอยากได้อะไรตีปราสาทนั่นน่ะเป็นปะวะ
แม่น
ขันมันอยากได้อะไรกูจะแบ่งให้มันอ่านอยู่ดอกจะปราสาทหนึ่งอยู่ดอก
ภาษาหยัง
ป่าบาทจะแบ่งปราสาทยังไงเขาเนาะ
ไม่ปราสาทเพิงนี่แล้ว เอาไว้ใส่กระดูกมันน่ะ
อาจจะสั่นผมว่า ก็ควรให้มันอีกจากปราสาทนี่ด้วยกันนะ
ปราสาทอย่างอีกล่ะ
โรงพยาบาลปัวปราสาทเอามันเป็นปัว
อย่างตอน